แต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะท่านผู้ชม เออ โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา เออ ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผมวันนี้ลุยเดี่ยวนะท่านผู้ชมนะ ลุยเดี่ยวเลขมักจะเข้า นะท่านผู้ชมวันนี้มาตามต่อด้วยครับผมเพราะว่าเลขธูปเข้านะครับผมอ่าที่ผมจุดได้เป็นห้าหก ห้าหกอะไรสักอย่างแต่ว่าก็หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะก็ไปเข้า เก้าห้านะครับผม เข้าเก้าห้าเลขธูปวันนี้ก็ได้ของไหว้มานิดหน่อยครับอยู่ในรถนะครับก็ยังไม่ไม่ได้ออกมานะครับผมวันนี้ก็เอารถเก๋งนะครับคันเก่าทันคันเดิมมานะครับเพราะว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาค่อนข้างจะไกลนะครับแล้ววันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะเย็นแล้วก็มีลมนิดหน่อยนะครับผมมาเฮ้ย อุ้ย ท่านผู้ชมเห็นไหม สาธุ อุ้ย ลม แต่มีลมอยู่นะครับ มีลมอยู่แต่ว่า ประตูพัด ประตูเปิดออกมาอย่างนี้ สาธุ อ่ะท่านผู้ชมครับ ปู่รับรู้แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นน้องกุมารนะ ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยว เราเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ขุนหาญก่อนนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมครับก็เมื่อกี้ โทรศัพท์ผมดับไปนะครับผม กำลังจะเข้าไปเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผมจุดธูปบอกกล่าว นะครับปู่ตาเออปู่เจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม โอ้ขนลุกเลยเมื่อกี้นะครับอยู่ๆกล้องก็ดับ นะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวรีบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเอาของไหว้เข้าไปด้วยเลยไปครับผม อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่ครับเลขรถนะครับหกหกเก้าศูนย์นะท่านผู้ชมนะ ไปท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ก็มีลมอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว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  เออ เฮ้ย สาธุ คุณผู้ชม เนี่ย มีลมอยู่นะนิดนึงนะครับ เอาอีกแล้วท่านผู้ชมดู สาธุ เฮ้ยเอาเอาเอา ท่านผู้ชม เฮ้ย เออ เฮ้ย กิ่งไม้หล่น สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห่งเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ด ครับปู่หนานะครับ อืม บ่ได้มาลบหลู่ ลูกหลานมาดีเด้อปู่เด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่สาธุ ท่านผู้ชม ก็เงียบสงบลงไปแล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวผมโอ้ยอีกแล้ว เออ เฮ้ย ชม ดูนะ แล้ว โอ้ย อ่ะโอเคครับผมจะไม่ไปยุ่งแล้วกัน นะครับผม เฮ้ยสาธุ ผมอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเค อ่ะสาธุเด้อปู่ลูกหลานขอเข้าไปข้างในเด้อปู่เด้อ โอเคท่านผู้ชมครับ เรามาแล้วนะ ครับสาธุสาธุเด้อปู่ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม โอเคไปครับผม เฮ้ย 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 โอเคไปกันครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม อ่ะโอเคครับวันนี้ เตรียมของไหว้นะครับขอก็มีของคาวด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเลขเข้านะครับท่านผู้ชม เนี่ยเข้าเลขธูปนะครับมาตามต่อ นะเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อน ท่านผู้ชม อะไรดอกไม้ ดาวเรืองนะครับ ก็มีของคาวนะครับก็จะเป็นไก่ ต้มน้ำปลานะครับ แล้วก็ มีขนมแล้วก็ผลไม้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่เป็น คำหมากคำพลูนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะครับผมถ้า เอฟ ซี อยากร่วมซื้อนะครับของไหว้ของคาวหวานอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะท่านผู้ชม เผื่อ เอฟ ซี อยากร่วมซื้อนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะตามศรัทธานะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผม คือที่ผมพูดนะคือไม่ไม่อยากให้แบบ เงียบเกินไปนะท่านผู้ชม บางครั้งก็ตกใจนะอย่างเมื่อกี้นะครับ ตกใจนะ วันนี้ลุยเดี่ยวนะครับเพราะว่าน้องไก่ ทักไปไม่ตอบเลย นะครับน่าจะหลับ ก็เลยไม่ได้ปลุกมานะครับ อ่ะเนี่ย เทียนดับอีกแล้ว ก็ลมก็มา เรื่อยๆครับแต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากนะครับลม นะ ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ขอสามตัวตรงๆนะครับกับปู่ขุนหาญ นะถ้าเข้าสามตัวตรงนี้ก็โอ้โหเลี้ยงชุดใหญ่แน่นอนครับ ท่านผู้ชม คืออยากให้ เอฟ ซี ได้นะครับอยากให้ เอฟ ซี ถูกสามตัวตรงๆเลย นะ เออ เนี่ยดับอีกแล้ว ลม ไม่เป็นไรครับจุดเรื่อยๆเอา คือเห็นเสียงเทียนแล้วแล้วอุ่นใจนะครับไม่ใช่อะไรนะ ลม วันนี้นะครับขอเลขธูปตามต่อเลขธูปนะครับคุณผู้ชม นี่ ตามต่อเลขธูปแล้ววันนี้ขอเซียมซีนะครับวันนี้ขอเซียมซี ไว้ตรงนี้ก่อน ขนลุกคุณผู้ชม เดี๋ยวรีบจุดธูปบอกกล่าวเลยนะครับเพราะว่า ประตูท่านเปิดต้อนรับตั้งนานแล้วนะ เป็นไร นั่นไง โอ้ลมแรงมากครับ เทียนคงไม่ติดแล้วแหละมาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าว ปู่ขุนหาญนะครับผม บอกท่านนะขอสามตัวตรงๆนะครับ เดี๋ยวขอ ให้รับ โชคก้อนใหญ่เลยปีใหม่นี้นะท่านผู้ชมนะ มา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ชม เก้าอี้ เก้าอี้มาจากไหนท่านผู้ชมสาธุ สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาดีลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห่งเด้อปู่เด้อสาธุ เฮ้ย สาธุ สาธุเด้อปู่ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ปู่ขุนหาญพร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่ผู้เพิ่นลำบาก เรื่องการเงิน ผู้เพิ่นมีหนี้ก็ขอให้เพิ่นเบิดหนี้เด้อปู่เด้อลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเด้อปู่เด้อขอสามตัวตรงๆในเลขธูปในเลขเซียมซีให้ปู่ เผยให้เห็นแล้วก็ให้เลขเขาสามตัวตรงๆเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ก็โปรดเมตตาสงสารลูกหลานเด้อ เอฟ ซี เพิ่นอยู่กวางอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเองลูกหลานมามื้อนี้ขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภไปฝาก เอฟ ซี ในช่องบ่าวแพ็ก channel ก็ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสาร ลูกหลาน เอฟ ซี สุผู้สุคนผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเองเด้อปู่เด้อเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็มีรับชม ลูกหลานมามื้อนี้ก็ลูกหลานก็ได้ ของข้าวหวาน น้ำหวานมาถวายปู่ให้ปู่ได้มากินมาอยากมากินเด้อปู่เด้อ แล้วให้โชคให้ลาภลูกหลานเบิ่งแยงลูกหลาน เอฟ ซี ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อถือโชคลาภก้อนใหญ่เออให้ไหลมาเทมาคือน้ำคือ ฝนนี่เด้อปู่เด้อเงินทองให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่สาธุ โอ้ท่านผู้ชม จุดเทียนก่อน โอ้ไม่ติด อ่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชม ไม่ติดเลย อ่ะ แต่ว่าเก้าอี้มายังไงนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ขอเลขธูปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ปู่หยิบให้นะ สาธุตัวใดมันจะออกตัวใดปู่เห็นว่าอยู่ในท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่ก็หยิบออกมาให้ลูกหลานเด้อลูกหลานสิได้จุดให้ เอฟ ซี เบิ่ง สาธุ มาแล้วครับ สาธุ ระแวงเก้าอี้นะท่านผู้ชมนะ มายังไงไม่รู้นะเนี่ย สาธุให้เข้าสามตัวตรงๆนะปู่เด้อ มาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนับก่อน ครบครับ ระแวงข้างหลังแล้วเนี่ย ดูแล้วดูลม สาธุ หลานขอเขย่าเซียมซีให้ปู่หยิบออกมาให้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่เด้อตัวใดมันได้เข้าตัวใดมันสีแห้ง ปังๆสาธุ หมายแรกครับคุณผู้ชม หมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้านะครับ สาธุ หมายที่สองครับ หมายเลขเก้าเหมือนเดิมครับ เก้าเก้านะครับคุณผู้ชม หมายสุดท้าย ไม้สุดท้ายครับคุณผู้ชม หมายเลขแปดครับ เก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปดนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ เก้าเก้าแปดหรือว่าเก้าหกแปด หรือว่าหกหกแปดนะครับหกเก้าแปด นะท่านผู้ชมนะ อ่ะ สาธุ โอ้แต่เลขสวยนะท่านผู้ชม เลขสวยมากเลย สาธุด้วยปูเด้อ คือไม่ใช่นะเก็บเก็บเก็บของรอเลย ตอนนี้รอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ไหม้ไปแล้วหนึ่งตัว นะครับ ไหม้ไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวผมพาไปดูตรงเก้าอี้ มายังไงนะเนี่ย งงเลย โอ้ย เราดูบรรยากาศท่านผู้ชม แต่เก้าอี้มันอยู่ไกลอยู่นะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะไกลเลยนะ แล้วอยู่ๆมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆระหว่างรอเลขธูปแล้วกันนะครับ ไปครับ สาธุ อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับตอนนี้เลขธูปยังไม่ไม่หมดนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงเก้าอี้นะ คือ ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะ แต่ผมจำไม่แน่ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เอ้า รถ รถของเล่นนะผู้ชม ของน้องกุมารหรือเปล่า หุ้ย เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชม แล้วมีตัวเลขด้วยนะ แปดหกครับแปดหกแต่ว่าถ้าดูฝั่งนี้เป็นเก้าแปดนะเนี่ย เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวนะผู้ชม เนี่ย เป็นเก้าแปดนะครับอุ้ยตรงกับ เซียมซี นะนี่ท่านผู้ชม ตรงกับ เซียมซี เลย อุ้ย แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายังไงนี่ แต่ว่าผมจำได้ว่าอยู่ข้างบนนะ รถเนี่ย จำได้ว่าอยู่ข้างบนนะครับ หรือว่า น้องกุมารจะบอก อะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ขนลุก เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ย เก้าอี้อีกแล้วครับ เออ ตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเออประตูเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ทั้งเก้าอี้ทั้งประตูท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวนะ อืม อุ้ยตรงอันนี้เป็นตัวเลขนะท่านผู้ชมนะพศนะครับ หนึ่งแปด กับสองห้าห้าเก้านะครับโอ้โหท่านผู้ชม ถ้างวดที่แล้วเข้าหมดเลยนะเนี่ย สองห้าห้าเก้านะครับทั้งเหนือทั้งใต้เลย นะครับผมแต่เหลืออะไรรู้ไหมครับเหลือหนึ่งแปดนะท่านผู้ชมนะ เหลือหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับอ่ะ ตามนั้นครับแต่ว่ามายังไงก่อนเก้าอี้ท่านผู้ชม ฮะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ยท่านผู้ชม หวัดก็กิน อืม เอาเอา อุ้ย สาธุเด้อปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ เดี๋ยว ผมจะไม่ไปแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาเอาเอา ฮะ ท่านผู้ชม โอ้ย นี่ผมรอเลขธูปไปเฉยนะไม่งั้นผมกลับแล้วนะครับเนี่ย ฮะ ไม่งั้นผมกลับแล้วนะ เฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยว เลขธูปก็ยังไม่ไม่หมดนะครับตอนนี้ เฮ้ย แล้วขยับเข้าไปตรงนั้นแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ น่าจะไหม้หมดแล้วเหลืออีกนิดนึงยังไหม้ไม่หมดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาอีกแล้ว ประตู เฮ้ย ท่านผู้ชมประตูประตู เฮ้ย น่าจะลมหรือไม่ก็น้องกุมาร นะครับ เต็มเต็ม เฮ้ย อ่ะ ผู้ชมผมไม่กล้าไปไหนแล้วตอนนี้นะครับขออยู่ตรงนี้ก่อน นะครับโอ้ย ขออยู่ตรงนี้นะครับ สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาดี บ่ได้มาลบหลู่บอกน้องกุมารนำเด้อปู่เด้อสาธุ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยน้องกุมารอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ น้องกุมารน้อยนะครับ พี่รู้สึกว่าวันนี้ เหมือนจะเล่นกับผมเนี่ยมีรถมีรถเนี่ยรถของเล่นวิ่งมาด้วยนะ ตอนแรกนะครับ อ่ะ อุ้ยอ่ะนี่บรรยากาศโอ้โห ลมก็เริ่มมาแล้ว บ้านเลขที่ปู่นะครับหกแปดสองนะครับผม แล้วก็แปดหนึ่งสองนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ ท่านผู้ชมครับเลขธูปไหม้หมดแล้วนะท่านผู้ชมมา เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ผมมาลุยเดี่ยวนะครับ อ่ะเลขธูปนะครับผมไหม้หมดพอดีท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับงวดที่แล้วเข้าสองตัว งวดนี้เข้าสามตัวแน่นอนครับขอปังๆมาแล้วครับผม เลขธูปนะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผม หนึ่งสี่ หกครับ หนึ่งสี่หกนะครับผมหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะท่านผู้ชมนะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ หนึ่งสี่หกหรือว่าหนึ่งสี่เก้านะครับท่านผู้ชม อ่ะสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมอ่ะผมเก็บของแล้วไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว อ่ะ ปังๆครับทุกๆคนเลย นะครับ โอ้สาธุปูให้เลขเขาสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภก่อนใหญ่ตอนรับปีใหม่ เฮงๆปังๆมีเงินใส่หลายๆเด้อปูเด้อ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับตามนั้นครับ ไป ลาปู่เรียบร้อยครับสาธุเด้อปู่ลูกหลานขอตัวลากลับก่อนเด้อปู่เด้ออืมให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ให้เลขเขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้ออืม สาธุอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ